Kheios ยุ่นนะครับเป็น deck ที่สามารถปิดคนได้ใน turn เดียวด้วยความสามารถในการ soul 13 ใบใช่ไหมปกติ Kheios ไทยนะครับ soul 13 ใบคุณต้องเอา van เปิดก่อนเพื่อให้ทุกตัวบวกหมื่นแต่ Kheios ยุ่นมีนวัตกรรมที่เรียกว่า Text Act ใน main phase กูสามารถบายร่างตัวเองร่างเก่าออกเพิ่มบวกหมื่น all board และบวกหมื่นบวกคีให้ van นั่นเองนะผมบอกเลยว่า ในที่สุดมีคณิกูไม่ตี 13 สองรอบสองข้างแล้วก็สักทีนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับผม ซึ่งนวัตกรรมนี้สามารถทำให้ deck เนี่ยสามารถฆ่าคนตายตั้งแต่ turn แรกที่ขึ้น 3 ได้เลยนะเพราะแม่งจะตี 35,000 25 van ตี2คีลุกลุกอีก2ค่าห้ามศูนย์โอ้โหโคตรเฟี้ยว list จะเป็นยังไงอันนี้ list คนจนนะบอกก่อนไม่มีไซเคิลจี้เพราะว่าแม่งไซเคิลจี้ไปแล้ว800ไม่มีตังค์มีตังค์ซื้อแค่ฟรีเดลเอก็บุญแล้วน้องไม่มีก็มีโอเวอร์เคแดงด้วยใครมีขายได้นะครับ list จะเป็นประมาณนี้ผมไปดูกันเลย let's go โอเคเราจะมาพูดถึง ride line ก่อนก็จะเป็น 0 1 2 3 Kheios ปกตินะผม ซึ่งในจริงอ่ะ0 1 2 3 Kheios เนี่ยเราจะเป็น1มัน1ของบาโลก็ได้นะ เพราะว่าบางจังหวะเนี่ยกูเปิดสองใบบน trigger กับออเดอร์กูเปิดอะไรเข้า soul ไม่ได้เลยขอบคุณครับ ซึ่งเกรด1นะครับถูกเกรด2นะครับบอกว่าเปิด2ใบบนครับเอา normal เอา normal unit เข้า soul ให้หมดที่เหลือไว้ใต้กองออเดอร์ไว้ใต้กอง trigger ไว้ใต้กองเปิด2ว้าวๆก็จะเลินครับผม เกรด2ถูกเกรด3นะครับกับ soul charge 1ถ้า soul charge trigger ได้จั่ว soul charge normal ได้ call soul 1ใบได้นะครับ soul charge order ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เย้ครับ ส่วนเกรด3ครับช่างหัวมันนะครับเอามีแค่ persona อะไรมา jump ride เฉยครับเอาไปร่างเก่ามาบายทิ้งครับไม่มีอะไรเกรดเทคบนไม่ต้องไปกดมันครับไร้สาระไอ้เหี้ยกูเจอแต่เปิด3มา trigger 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 ปัญญาอ่อนนะครับผม soul charge 3เฉยๆดีกว่า รอไว้กดไม่ต้องกดทับซีเรียส แล้วก็ใส่เป็น energy case 2ใบนะครับผมเริ่ม turn มาเริ่ม ride phase แล้วได้3 energy นะครับเต็มสุด10นั่นเองนะครับผมก็ใช้แค่กับเอแล้วส่วนใหญ่ก็จะ7จี้จั่วนะครับต่อไปเราพูดถึง main deck หลักที่ใส่ประมาณอย่างละ4กันก่อนนะเอ้ยพี่ deck Highlander มันใส่4เหรอวะพี่ใช่บางอันก็ต้องใส่4จริงครับอย่าง Kheios ร่างจำไรนั่นเองครับมีเทคบอกว่าครับผม เมื่อนี้ ride ทับกับเกรด3ที่เป็นชื่อร่างเก่านะครับผมมันจะ soul charge 3ครับเอ้ย you may soul charge 3คุณจะสามารถ soul charge 3ได้จากนั้นครับเลือกการ์ด2ใบใน soul 1ใบลงช่อง rear guard 1ใบขึ้นมือนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นเควนลูครับ เควนลูส่วนใหญ่ก็เป็นเควนลูส่วนใหญ่จะเป็นอะไรนะ เควนลูก็ฟิเลียแล้วก็เป็นเมคานิกเกต1นะครับหรือไม่ก็ออเดอร์ก็ได้ถ้าไม่มีจริงๆนะครับผม แล้วก็จากนั้น skill act ครับผมถ้าเรามี soul ชื่อต่าง13ใบ bind การ์ดชื่อเก่าของมันออกจากเกมครับบายเฉยๆมันจะออกเกมใจเย็นๆบายการ์ดชื่อเก่าออกนะครับจากนั้นเอาบอร์ดบวกหมื่นครับ ทั้งบอร์ดบวกหมื่นเลยแล้วก็ van บวกคีด้วยนะครับ มีแค่นี้ก็ไม่ตี13ขอบคุณมากนะครับผม แล้วก็ต่อไปนั่นนะครับสุดเก่งของเรามีแค่นี้เกรด3ครับผมมีเทคบอกว่าเมื่อลงครับผม van เมื่อลงช่อง rear guard ครับ CB1 soul blast 1ครับผม ยิง rear guard อีกฝ่ายที่ เกรดเท่ากับการที่เรา soul blast ออกไปได้นั่นเองครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม ก็คือเห็น van ตีครับถ้าเรามี soul 8ใบชื่อต่างนะครับสามารถลุกตรงนี้ได้ครับถ้าลุกเสร็จจบ turn มันนะเข้า soul นั่นเองครับเป็น deck 5 wave นั่นเองนะครับผม5 wave มาเกรด3 oh my god นะครับผม แล้วก็ใส่เป็น บิคานิเกรด1นะครับผม4ใบมีเทคบอกว่าเมื่อลงครับคุณสามารถ soul charge 1สามารถจะ soul charge หรือไม่ soul charge ก็ได้นะครับ จากนั้นครับถ้าเราเป็น vanguard เกรด3หรือสูงกว่าเนี่ยเอามันเข้า soul ได้ครับ call เป็นมิคานิเกรด3จาก soul ลงช่อง rear นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า เป็นตัวเติมบอร์ดชั้นดีแล้วก็ตัวหา soul ต้นเกมที่เก่งมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ใส่เป็นออเดอร์ของ Kheios 4ใบนั่นเองครับของไทยของยื่นไม่มี full art น่าเสียดายมากถ้ามี full art นี่จับไปแล้วนะครับ เทคบอกว่าครับ CB1 ครับเปิด5ใบบน เลือกการ์ดไม่เกินการ์ดที่มีคำว่า Kheios ชื่อต่างใน soul นะครับก็ถ้าเราจำได้มาใช่ไหมเราจะหาได้4ใบเลยนะเนี่ยเพราะเรามีชื่อ 0 1 2 3 นั่นเองใน soul นะครับผม เลือกการ์ดไม่เกิน4เลือกการ์ดไม่เกินตามนั้นนะครับเอามันเข้า soul ได้จากนั้นถ้าเรามีการ์ดใน soul 8ใบหรือมาก8ใบหรือมากกว่าเนี่ยเลือกการ์ดใน soul 1ใบ call ช่อง rear guard ครับจากนั้นจิ้มมีคริ1ตัวเราบวกหมื่นนั่นเองนะครับผมก็จะ call เป็นฟรีเลีย call ตัวอื่นก็ได้และจิ้มมีคริบวกหมื่นนะเพราะปกติแล้ว เราจะ call เมคานิจากตัวเกรด1มากกว่านะครับเราก็ call เป็นตัวอื่นตัวทำเกมเช่น ตัวเพอร์มา soul charge 1 call เพิ่ม call ฟีเลียมาจั่วเพิ่ม call เควนลูมายัสโซโคตรเฮียนะครับผม <laughs> ก็ประมาณนั้นครับ แล้วก็สำคัญที่สุดคืออะไรไม่ได้รู้ไหมนั่นก็คือตัวจำไรนั่นเองนะครับมีเทคบอกว่าถ้า van เราเป็นเกรด3หรือสูงกว่านะครับและเราไม่มี ค่า vanguard เราเป็นเกรด3สูงกว่านะครับเราสามารถบายตัวนี้ครับออกบายตัวนี้ออก จากนั้น search กองครับเอาเป็น Kheios เกรด3ล่างนี้มา ride นั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเราทำการ ride ใน turn นี้มาก่อน เราจะไม่สามารถ activate persona ride ได้นะครับหมายความว่าอะไรก็คือว่าเราขึ้นมาเกรด3ก่อน เรา ride เกรด3ปุ๊บ เราจะกด skill คนนี้เราไม่ activate per ทันทีนะเพราะเรา ride มาแล้ว turn นี้ไงหรือถ้าเราเพอมาก่อนกด skill คนนี้ก็ activate per เพิ่มไม่ได้นะเพราะว่ามัน ride มาแล้วไงแต่ถ้าคุณไม่ได้ ride ล่ะ activate คนนี้คุณจะสั่งใช้งาน persona ride นั่นเองนะครับโอ้โห ง่ายๆคือว่าอ้าว turn ต่อไปปิดไม่ได้หรอก็ไม่เป็นไร call นี้มาครับไม่ได้ ride turn นี้นะบายออก call search จาก deck มา ride อ้าวไม่ได้ ride หรอสั่งเพอแล้วกันจั่วแถวหน้าบวกหมื่น สุดยอดไปเลยนั่นเองนะครับผม แล้วก็เทคอีกอย่างนึงบอกว่านะครับ text จาก bind zone นะครับ ถ้า vanguard เราเป็นเกรด3สูงกว่าเนี่ยครับเราสามารถดึงตัวนี้ลง drop แล้วก็ soul charge 1ได้นั่นเองนะครับบอกเลยว่า soul ไม่ครบก็กดนะครับแต่ถ้า soul ครบก็ไม่กดนะครับบางจังหวะไม่มันจังหวะไม่ค่อยครบหรอกบางจังหวะมันครบอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยไม่ต้องกดแล้วมันครั้งบายครั้งเตอไปได้ แต่ถ้าเจอ deck แบบพวกโชโจอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวมันกลับตายไปก็ดีแล้ว ผมไม่อยากให้ กองอบกองหมดนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ที่ใส่การ์ดที่ใส่มาสี่ก็เป็นประมาณนี้ครับผมเลยเป็นการ์ด key หลักสำคัญของ deck เลยนั่นเองครับคน keep พวกนี้ คน keep ใบนี้ ใบนี้ใบนี้อย่างละใบในมือแรกนะครับสำคัญมากๆนะครับผม ต่อไปมาดูการ์ด engine เติมของเข้า soul กันดีกว่าเรามีอะไรบ้างเราอย่างแรกครับ Aid Unit ครับผม skill เมื่อลงครับจ่าย 3G ครับผม Unique Skill ก็คือใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 เกมเท่านั้นนะครับผม Unique Skill ครับจ่าย 3G เปิด 7 บวก 5,000 ด้วย แล้วก็เปิด 7 ครับผมเลือกการ์ด1ใบเข้า soul ได้จากนั้น call การ์ด1ใบจาก soul ได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ skill อีกอย่างหนึงครับเทคมาตีถ้าเรามีการ์ด3ใบหรือมากกว่าใน soul เนี่ยหรือถ้าเราทำการ soul blast 3ใบหรือมากกว่าใน turn นี้นะครับจะบวก 5,000ป่าวะ ใช่ ถ้าบวก5ถ้า soul ละ3 5ใบมันบวก5,000แล้วถ้ามีการ5ใบอยู่มากกว่าใน soul จะบวกหรือ5บวก5,000เพิ่มเติมโอเค ถ้ามี soul 3บวก5,000อยู่แล้วและถ้ามี soul 5บวก5,000เพิ่มเติมก็เป็นตัวตี20แต่จริงๆไม่เอามาตีหรอกเอามาหาของเลยมันเปิด7อะหาของครบดีครับแถม deck เราไม่ใช้จี้อยู่แล้วไม่ซีเรียสนะผม ราคาคุ้มค่าคุ้มราคาครับ แล้วก็ใส่มันตัวนี้1ใบครับมีเทคบอกว่าครับผมเมื่อลงช่อง rear ครับ CB1 ครับผมเปิด2ใบบน1ใบขึ้นมือ1ใบเข้า soul ครับ จริงๆมันคือไม่เกิน1ใบขึ้นมือที่เหลือเข้า soul นั่นเองนะครับผม แล้วก็ไอเทคบอกว่านะครับถ้ามีคลิกลงมาสู่สนามครับและมันอยู่ใน soul เราสามารถทิ้งการ์ดบนมือ1ใบได้ครับแล้วก็ call ตัวมันเองจาก soul ลงมาช่อง rear guard จากนั้นทำการ soul charge 1ครับ แล้วก็ตัวมันจะ boost ได้นะครับผมก็เป็นจังหวะที่แบบเชี่ยไม่มีบอร์ดเลยทำไงดีวะแย่ละ call คนนี้แล้วกันอันนี้ใน soul call มา boost ซึ่งส่วนใหญ่มันก็ ไม่ค่อยได้ใช้อะจริงๆนะเทคบนก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า บางจังหวะมันแค่บางจังหวะจริงๆอะที่ไม่มีตัว boost อะ เพราะว่ามันใช้ได้แค่มัน boost แค่ turn เดียวไงประเด็นนะ หรือจะไปใส่เป็นตัวเกณฑ์หนึ่งที่บอกว่าอยู่ใน soul เล่นเห็นเล่นออเดอร์จะ call มาจาก soul ก็ได้นะแต่ตอนนั้นมันเสีย soul หนึ่งไงบางจังหวะเราก็ไม่อยากเสีย soul นะครับผม แล้วก็ใส่เป็นคนนี้ผม2ใบมี skill บอกว่าถ้าเรามีการ์ดชื่อต่างแปดใบใน soul ครับมันจะบวก5,000และก็สามารถ intercept จากแถวหลังได้นั่นเองนะครับผมและก็เป็นตัว shield หมื่นด้วยนะครับ เสียวๆนะครับ ของ08ก็จะมานะครับหรือจะ คือคนนี้ใส่แทนไซเคิลจี้ได้พวกสามคนนี้ใส่ด้วยไซจี้แทนได้ครับไม่ต้องซีเรียส แล้วก็ใส่เป็นฟิเลีย3ใบครับผมเอาเล่นต้นเกมนะครับแล้วก็มี skill บอกว่า เมื่อมัน boost เสร็จนะครับถ้าเมื่อมัน boost นะครับมันจะบวก5,000นะครับถ้าอีกฝั่งมี rear guard 1ใบหรือน้อยกว่าหรือว่าเราเล่นออเดอร์มาใน turn นี้นั่นเองนะครับผมจากนั้น skill ครับ call ยัด soul จั่ว ของดีครับเติมมือเติม soul ได้ไม่รู้จะ call อะไร call ฟิเลียครับจั่ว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 นะครับผมแถม boost 13ด้วยเก่งนะครับผม deck เราเล่นออเดอร์กับทุก turn อยู่แล้วก็ไม่ซีเรียสมากนะครับผม ก็แต่เป็นคนนี้1ใบครับมี skill บอกว่า ถ้าเราเพอมาใน turn นี้นะครับเราสามารถ CB1 ครับผม soul charge 1ใบ เลือกการ์ดใน soul ละ1ใบ call ลงช่อง rear guard ได้ครับจากนั้นตัวนี้บวกหมื่นเป็นตัว boost 28นะครับ เฟียว แรงนะครับแรงแถม call อะไรก็ได้ call เคนรูก็ได้เอา call เป็น ตัว boost อื่นนะฟูวิเลียตัว boost 15ตัวเอ็ด call ได้หมดเลยครับไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีอะไรเดียว ค่อนข้างดีผมค่อนข้างติดใจน้องพอสมควรเลยนะ ใส่มาตัวนี้1ใบครับผมโคตรชอบอะเล่นต้นเกมไม่มีฟีเลียขึ้นเนี่ยแต่ถ้ามีตัวนี้ขึ้นก็ยังดีครับเทคบอกว่าผม ถ้ามัน boost ตอนมัน boost ครับมันจะมอบเทคให้ตัวที่ boost หรือตีอยู่นะครับบอกว่าถ้ามัน boost ถ้ามันตีฮิตเนี่ยเราจะหลุม2ใบกับเข้า soul ได้ก็คือเราสามารถบนของเล่นได้ง่ายๆประมาณนั้นนะผม easy easy ควินรูตก dam กูหาที่นี่แทบควัก <laughs> ฮิวฮิวฮิวควินรูยัดยัดยัดเลยเฮ้ยสบายสบายนะผม แน่นอนพูดถึงควินรูควินรูก็ต้องมาแล้วโอ้โหยังใช้อยู่ยันปัจจุบันนะใช้มาชาติหนึ่งแล้วนั่นเองพี่เทคบอกว่าครับผม ตัวมันในเข้า soul เนี่ยเลือกตัวหนึ่งบวก2,000ได้จากนั้นถ้าเรามีการ์ดใน soul 7ใบหรือมากกว่าเนี่ยตัวที่อยู่ยัดเข้า soul บวก2,000นั่นน่ะมันจะห้ามการ์ดด้วยเกรดหนึ่งสูงกว่าหมายความว่าอะไร PG ธรรมดาไม่ได้เกรด2ไม่ได้เกรด3ไม่ได้โอ้โห กัดแค่เกรดศูนย์นะแล้วก็ element นะแค่นั้นแหละ ซึ่งในกรณี7-8 หมื่น PG เฮ้อะแต่ PG ไม่ได้ไง PG ได้แต่ van โอ้โหจบแล้วน้อง แต่มาสองใบครับยิ่งจ่ายสามได้ แต่ผมย่อใส่สองก็พอนะ มันวนใช้ได้ มันสองก็ soul call คนนี้ soul คนนี้ call เคนลูมาก็ทำได้ แล้วมี ออเดอร์ call เคนรูบ่อยแล้ว call เคนรูได้เยอะอย่างนี้ดีกว่าทำได้หลากหลายครับ แล้วก็ใส่เป็น PG ไม่ซ้ำหน้าสามใบให้ผมเพราะว่า ชีวิตมันสั้น สายป่านเราสั้น เราไม่มีโอกาสได้ใช้ PG เยอะ ก็ไม่ต้องซีเรียสครับใส่เป็น PG สามใบพอ element หนึ่งใบได้ แต่ element เป็นออเดอร์ ก็แล้วแต่ชอบนะ หรือจริงๆเราเปลี่ยนที่ใบหนึ่งเป็นตัวไอออเดอร์ใหม่ที่มาในบล็อก DZ ได้นะที่เป็น ออเดอร์บิดออเดอร์ชิว15,000นะครับก็ดีเหมือนกันคนนั้นก็ใส่แต่คนนี้ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็เป็น trigger นั่นเองแล้วเราใส่ trigger ชื่อต่างหมดเลยนั่นเองนะครับผมจริงๆ trigger สองชื่อมันมีเยอะกว่านี้มาก แต่ผมไม่มีตังค์นะ ไทยมันใบละ50ยุ่นมันใบละ1,500กูจนกูจน <laughs> เป็น critical 7ใบนะ1 3 4 5 6 7 front หนึ่งใบ draw text ดอธรรมดาหนึ่งใบ draw text สองใบ เป็น front text ด้วยนั่นเองนะครับเป็น heal สี่ใบครับ ใส่เป็น heal กันเวฟไปหนึ่งก็ไม่แย่ครับ ส่วน over ผมใส่เป็นกอมาเกียวนะผมเพราะว่า ไม่มีใครขายวะได้ผมเลย ผมเสียใจมาก ผมตั้งรับไปนานมาก ไม่มีใครขายให้กูเลย ขายได้นะใครดีขายได้นะครับ ก็ list ประมาณนี้ครับผมสำหรับ trigger นั่นเองนะครับ โอเคครับผมสู่ช่วงสาธิตของ Kheios JP กันแล้วนะครับ มาดูกันเลยว่า deck เราเป็น deck OTK เราต้องรีบๆเล่นหน่อยนะเนี่ยมือเราต้องดีมากๆตอนต้นเกมนะเรามาจั่วห้าก่อน ขอสาธิตเป็นการเริ่มก่อนเลยกันครับ มือเราที่ดีควรจะ keep เป็นพวกเอ้ยพวกนี้แหละ <laughs> เป็นฟีเลียครับเป็นโจทย์ต้นเกมได้ มีคนีไว้หาของได้ soul charge ได้ นี่ไปเติมมือได้นั่นเองเติม soul ได้ นี่ไว้จำเล่นเกมมันเองกลับได้หนึ่งใบครับจั่วโอเค เดี๋ยวนั้นก็มีการ์ดไปกัดบ้าง แต่สุดท้ายก็มาทิ้งอยู่ดีครับพวกนี้ไม่ต้องซีเรียสมากครับ เอาขึ้นมือมาก็ได้นะ แต่ถ้าแบบตัวเล่นสักไอตัวเกรดสองชื่อหมื่นก็ไม่แย่เหมือนกันนะ หรือไม่ก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็ได้ที่แบบเอาหลุมสองใบเข้า soul ก็ดีเหมือนกัน โอเคเข้า turn จั่วครับ ขอเริ่มก่อนแล้วกัน ทิ้ง draw ครับอะไร เปิดเคสไม่มีอะไร รับหนึ่ง dam เชอะฟีเลียไม่เป็นไรครับ เข้า turn จั่ว ทิ้ง draw ไปเลย ride ครับผม skill และอะไรครับเปิดสองไปบน normal trigger normal เข้า soul trigger ไปใต้กล่อง นะครับ แน่นอนครับเราต่อตูดด้วยฟีเลียอยู่แล้วฟีเลีย ตีไปครับฟีเลียครับเห็นอีกฝั่งมีกินหนึ่งใบแล้วต่ำกว่าหัวมันเช็คครับผมกินหนึ่งครับเข้า soul จั่ว ตัวนี้นี่late game ค่อนข้างสำคัญนะเอามาปูบอร์ดให้เต็มๆได้ถือว่าดีเหมือนกันนะผมตอนแรกผมไม่ได้ใส่เพราะว่าผมใส่เพื่อนจี้แต่นี่ถือว่าดีเหมือนดีดีเช็คครับมีคันนี้ไม่เป็นไร เราใช้แค่ dam สอง dam พอครับต้นเกม15,000กับไปนิดหนึ่ง แต่ถ้าผม and draw เพนรูโอเคถือว่าเพนรูไม่ตัว dam ถือว่าเป็น quest ที่ดีครับ เป็นนิมิตหมายที่ดี ทิ้งฮิวครับผมฮิวสองใบแล้วไม่เป็นไร เราสามจี้หกจี้ soul charge หนึ่งครับ soul charge normal call ฟีเลียหลัง van เลย ไม่ซีเรียส โอเค ยังไงดีทีนี้ call นี้ก่อน มีแค่นี้ครับชาร์จหนึ่งชาร์จคี จะกด skill ของ van ก็ได้ครับ แต่ผมกดแล้วชะตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกใบเหรอ ผมว่าพอนะ พอได้อยู่ call เพนรูได้ หามีคนี้ไม่เจอมีที่หาเข้า soul call มีคนี้ครับ วันนี้มีเข้า soul 1 2 3 4 5 6 7 7ใบครับผมบวก2,000ห้ามกะ เสร็จไปก่อนเลยได้ครับไม่ต้องซีเรียส เรา ขอจำ life เลยครับจำ life ครับ บาย เราไม่ค่อยอยากกด skill van เท่าไหร่มันเปลืองอ่ะไม่ใช่อะไรมันเสียมือหนึ่งได้คืนมา3ก็จริงแต่ว่า มันบอดมั่ว คือไทยมันโอเคเว้ยมันได้3อย่างแต่ยุ่นมันช่างมันเถอะกด skill soul charge 3ครับผม ต่อเกต2เกต1โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ใบหยิบ2ใบได้หยิบเป็นเควสลูกับมิคานิครับผม มิคานิช่อง rear เควสลูขึ้นมือ มีที่ลงมา soul charge 1ครับ ตัวฟิเลียสวย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบตอนนี้นะครับ ขอเควสลูดักไว้ก็ได้แล้วแต่ชอบแบบแล้วเดอร์เลย 4B1 ครับผมเปิด5 1 2 3 4 5เริ่มไม่เกิน4ใบเข้า soul ครับผมเอาเป็น4ใบนี้แล้วกันเข้า soul หมดเลย เราไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่า deck เราซิ่งอยู่แล้วแต่ตอนนี้ปัญหาคือมิคเราไม่ขึ้นครับ นั่นแหละประเด็นเลย <laughs> เข้า soul แบบ4ใบ ข้อหนึ่งมาจาก soul ครับผม มีคนี้ไม่ขึ้นแล้ว call ฟิเลียมาเลย <laughs> โอ้จะบ้า ได้ฟิเลียมาตีเฉยเลยน้อง ฟิลูช่อง rear เลยไม่กด skill ด้วย <laughs> โอ้ยตายแล้ววิกวิกวิกอย่างแย่นะบายครับผมแถวเอาบอกบวกหมื่นครับ ถ้าเล่นจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้ไปมันจะเป็นแบบมีที่สองข้างฟิเลียสักสองข้างได้อะไรเงี้ย เป็นปกติครับแต่นี่ไม่ได้นะวันนี้แย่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 เลย <laughs> ไม่เป็นไรฝ่ามือครับฝ่ามือฝ่ามือบวกหมื่นออบอร์ดครับผม vanguard บวกคีหนึ่งเพราะเรามีชื่อต่าง13ใบแล้วเร็วมากนะครับมีแค่นี้ยุ่นเอ้ยคีออสยุ่นนะครับอันนี้ตีก่อน35เขาเพิ่งเกรด2ขอกา30,000ตลกเหรอครับไม่ตลกอะไรนี่มันต้องตีนะเพราะลุกไม่ได้ <laughs> 23บวก23ผม ลุก2ได้2คีด้วยเช็คคี ให้อข้าง2คีเลย ตัวนับพลังเริ่มหมด <laughs> second check ครับคี ขอจุกจุกกูให้2คี2ข้างเลยไปตอนนี้มี3คีไปตีคีแตกมันห้ามศูนย์ไงประเด็นอะบวก11,000โอ้โหลั่นมีลั่น จบ battle นะเข้า soul จั่ว บอกเลยว่าดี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  ดี turn หน้าเราสามารถ call ไอตัวจำไรออกมาได้นะถ้าจำอะไรไม่เจอจริงๆอะ มีวะมีจำได้มีไปหนึ่งโอเค คนที่ชี้ไปก่อนหรือถ้าเขาขึ้น3 dam ก็ดิวนี้กด3คีไปก่อนก็ได้นั่นเองครับเข้า soul จั่ว อุ้ยเคยรู้ครบอุ้ยสวยจัดตีครับ3คีอ่ะไม่กาดมีตายแถมข้ามศูนย์ไอ้ขอศูนย์ก็ตายเถอะอย่างนั้นนะ <laughs> แล้วก็ผ่าน turn แล้ว ride เป็นร่างเก่า ตัวนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับหลังเกมถ้าเราปิดไม่ได้ไม่มีมือกาดครับปล่อยครับ ปล่อยครับ เอ็ดตกครับปล่อยครับกาดมีแค่นี้ครับ15,000 15,000แค่นี้พอไม่ต้องเยอะแยะนะครับ <laughs> stand ครับ and draw ถ้าโจเจอเกรด3จะเก่งไหมจั่วเจอครับผม personal ครับจั่ว เก่งเกินน้อง soul charge 3ได้ครับ นับ trig ไหมครับ ค่อนข้างคุณนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16ใบ แง้มๆนะแง้มๆชาร์จ3เลย อุ้ยจับประคมอยู่ trigger 1ใบ หยิบออเดอร์ไม่ต้องหยิบครับหยิบเป็นคนนี้ได้นะหยิบเป็นฟิเลีย สมองน้อยจริงๆ ประเด็นคือมีคณีไปไหนวะแชท มีคณีหายเฉยหยิบคีออนมานี่ก็ได้ครับหรือถ้าจะปิดจริงๆ ก็ช่างมันครับถ้าปิดจริงๆก็ไม่ต้องสนใจใคร ก็เล่นไปเลยก็ได้ปิดจริงๆก็เล่นคีออสมีคณีกับคีออสก็ได้หรือจะหยิบเป็นควินลูอยู่ไหนวะควินลูอยู่ในมืออยู่แล้วอ๋ออยู่ในมืออยู่ในนี่มาเธอ หยิบอะไรดีอะ มีออเดอร์อยู่แล้วต้องการตัวนี่ปูบอร์ดได้ในนี้ปูบอร์ดได้ คนนี้ก็ต้องคนนี้ไม่ต้องหยิบสองคนนี้ก็ได้ครับฟีเลียลง rear guard มีแค่นี้ call ลงมา soul charge อุ้ยนี่ขึ้นมือโอเค อันนี้เข้า soul ไปก่อน ขอมีที่เกรด3ลงมานะจ๊ะ คือลุยัดครับโซบวก2เผ่า ทีเนี้ยต้องหาให้เจอไม่เจอโง่นะจังหวะเนี้ย <laughs> ไม่เจอไม่เล่นแล้วนะ และออเดอร์ผม CB1 ครับ เปิด5ครับหรือไม่ก็จ่ายจี้7จั่วก่อนจี้7จั่ว โอเคเปิด5ครับผม ไม่เจอไม่เล่นอูไม่เล่นก็ได้อย่างนี้ สมมติว่าเจอสมมติว่าเจอเถอะไอ้เหี้ยก็ทรมานเกินอย่างนี้ อยู่มีได้2ใบเจอสักใบหนึ่งแล้วกันอันนี้ไม่ต้องเจอหรอก นะครับ <laughs> เจอหน่อยเจอหน่อยอันนี้ก็บิกไปพี่ชาย เล่นจริงผมเล่นอดตาเจอมันเยอะมากนะเพราะมันเปิดบ่อยอะต่อไปเข้าโซครับ คอ1ใบช่องเรียกาคอฟีเลียเลยไม่คิดอะไรเยอะ เดี๋ยวเราฟีเลียยัดฟีเลีย บวกหมื่นตัวหนึ่งครับให้มีแค่นี้ตัวหนึ่ง โอเค อันนี้มีแค่นี้ครับยัดโซเกต1ยัดโซคอเกต3แล้วก็ทำอะไรอุ้ยง่ายมากเลยครับควินลูก็ผมยัดโซบวก 2,000 ตัวนี้ครับผม อุ้ยเกมการไม่โคตรสนุกเลย แล้วก็คอคนนี้ครับผมคนนี้ skill เราเพอมาครับผมทีนี้ CB1 soul charge 1 soul charge normal อุ้ย ถ้าจะปิดจริงๆ คอคนนี้มาก็ได้คนนี้มันรับได้ชิวหมื่นชิวหมื่นด้วยหรือจะ call ฟิเลียมัน boost เท่ากันอ่ะมัน boost 23กับ boost 25มันเท่ากันครับเพราะเราปัดเส้นไปแล้วไง เป็นผม call เป็นคนไหนดีนะ เก็บหลุมไหมไม่ต้องเก็บหลุมครับตอนนี้ไม่ต้องซีเรียสละ อย่าไปคงอย่าไปเครียด call เป็น ฟิเลียเลย มีฟิเลียหรือปะ เดี๋ยวหมดแล้ว <laughs> จำไม่ได้ call ตัวนี้นะครับ boost 15,000โอเค แถมตัวนี้ call มาตัวเองบวกหมื่นด้วยอุ้ย แสบซีดแสบซีด skill van เลยครับผมบายตัวเองหน้าเก่าลงไปนะครับ เอาบอกหมื่น สุดยอด ใส่เอ็ดมาไม่ได้ใช้นะครับ ตก dam ตลอด สุดยอดจริงๆ เอ็ดราคา300เกิน บูหมื่นบวกหมื่นนะครับ โอ้โห boost แรงครับ boost แรงเล่นออเดอร์มาแรงจริง นะครับ ก็ไปก่อนครับเบาๆ เท่าไหร่นะ33 35ตี van ครับ เบาๆครับผม45ตี van ครับผม เบาๆเลยอ่ะพี่ชาย สบายมากเลยเนาะ van ตีครับ van ตี skill ลุกสองข้างครับ แล้วก็ van ตีออกเท่าไหร่นะ เป็น over ไม่ออกด้วย อุ้ย soul charge ไม่เจอ over บ้าไปแล้ว van ตีออก23 33บวกกับ23 56,000 2 critical 2ได้ล่ะ twin ได้ครับคีครับผม ส่งพลังให้ ตอนนี้พลังมันเท่ากันเนอะจริงๆมันบวกพลังเท่ากันแหละ ให้ข้างขวาแล้วกันครับ เคยคีข้างขวาด้วย อุ้ยคีหมดแล้ว second check ครับ PG ครับผม อุ้ยบอกเลยว่ามีคนตายครับเนี่ย ต่อคีไปก่อนครับยัดโซโจด้วยยัดโซโจ over ไปกูเชื่อจริงๆใช่ไหมไม่ใช่ อุ้ยโจ normal ที่เป็นล่าที่ดีนะครับผมตีไปครับ โอ้โห ประมาณแค่40,000 40,000ไม่ใช่30,000 35,000บวกกับเพอร์45,000บวกกับ45,000บวกกับ25,000โอ้โห แค่70,000นะครับ2คีขอ0 5 PG นะผม โอ้โห เกมการโคตรสนุกนะวันนี้ตีออก35,000 45,000 45,000บวก28เป็น73,000นะครับผมก็แค่ประมาณนี้ครับตีเบาๆ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ โอเคเข้า soul จั่วครับ ตก over trigger เนี่ยเราล่อไปอีก turn หนึ่งนั่นเองครับ โอ้โหเกมการโคตรสนุกเลยนั่นเองนะครับ กลับไปร่างเดิมด้วยนะครับ แล้วว่าสบายๆครับเกมการ์ดโอ้โหเล่นเกมการ์ดสนุกๆนะครับ Stand and draw เลยครับ แล้วรอดไงจั่ว แต่กูไม่มีเพอร์ให้ได้เล่นด้วยซ้ำกูจำไม่ได้ว่าไหลดอมากี่ใบ <laughs> ไม่เป็นไรครับถ้าเรา persona อะไรก็จั่วแล้วก็แพ้อยู่ดีใช่ไหม แล้วเราเล่นคีออปกติอะไรก็ได้ไม่ต้องซีเรียสจังหวะนี้ call ฟิเลียไปนะ call ฟิเลียเฉยๆ call วันนี้ นะจ๊ะยาโซไม่กด skill soul charge call มีคันนี้เลยจ้า นะจ๊ะ ไม่รู้จะ call อะไรแล้วอ่ะ call เป็น คนนี้กด skill CB เพื่ออะไรไม่ต้องกด skill หรอก call มีคันนี้ไปเลยครับ มาวูดปัดเส้นได้นั่นเองนะครับถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยนั่นเองนะครับผม มีคันนี้ถ้าเรากด skill คีออสแล้วก็ตายเลยเพราะมีกองสามใบพอดีไม่คิดที่ตีไปก่อนนะ13กากๆเลยนั่นเอง van ตีครับผมลุกครับผมบวกหมื่น all board twin ได้ครับฮิวครับผมคีที่เข้าที่ผมโอ้โหบอล trigger ข้นๆ trigger ทั้ง deck ครับเพราะ deck เรารีดกองเก่งมากนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับคีออสของ DJP นั่นเองบอกเลยว่า ขนาดไปเติมเซคันจี้ยังเฟี้ยวฟ้าขนาดนี้เติมแค่ฟีเลีย ก็พอแล้ว over เป็น over เคแดงจะเก่งกว่านี้มากๆนะเป็น deck 6 wave ได้เลย เพราะว่า deck เรารีดกองเก่งนอกจาก soul charge ไปก่อนนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ คีออสดีแซนั่นเอง รอของซับบล็อกหน้าว่าจะมีอะไรบ้าง ไม่รู้เหมือนกัน รอชมกันได้นะขอบคุณครับ